แม่เออคุณทวดเนาะ
ค่ะคุณทวดค่ะเก้าสามนี่คุณทวดจาก
ยายทวด
เก้าสาม
ไปค่ะ แล้วทวดชายก็จากก็เก้าสิบหกนะในในตระกูลในสายเลือดนะ
อ๋อคุณพ่อคุณทวดผู้ชายอะเนาะ
ค่ะคุณคุณทวดคุณพ่อค่ะก็เก้าสิบ
เก้าสิบหก
เก้าสิบหก
อืม
แล้วทวดผู้หญิงก็เก้าสิบสาม
อ๋อ
ค่ะ แต่ละเก้า <laughs> จะ
หลักเก้าแม่แม่ชอบไหม
หลักเก้า
แม่ก็ชอบค่ะลูกแม่ชอบที่ชอบแม่ก็ชอบสองเก้าแหละ
ชอบเลขไหนครับ สองเก้า
สองเก้า
<laughs> แม่ชอบสองเก้า
เออ
แล้วก็ก็เก้าก็เคยบ่อยแหละจากที่คุยกับลูกนะก็หนึ่งเก้าสองเก้าแม่ก็
อ่า หนึ่งเก้าสองเก้า
ก็ไม่พ้นจากเก้านะที่จริงชอบ
เอาไว้วนจากเก้า
อืม
วันนี้ก็ยังมีเก้าเนาะ
ค่ะแต่ก็ <laughs> ขอให้จริงแล้วลูกเนาะ
ค่ะ
ได้สัมภาษณ์ได้คุยคุยกับลูกนักข่าวทั้งหลายสิ่งที่จริงก็จริงขึ้นมั่งเนาะ
ความฝันเนาะ
อืม
จะเป็น
แม่เนาะใครตีเป็นอย่างอื่นก็ตีเอาเนาะใครชอบตีเลขเป็นนะครับ
ค่ะก็ใช่แต่แต่คือที่คุณยายชอบก็จะเป็นเก้าสองสองเก้าหลักเก้านี่แหละถ้าเป็น
เก้าสองสองเก้า
อืม
ผู้ที่จากไปแล้วก็น่าจะเป็นศูนย์ด้วยเนาะ
อืม อืมใช่
อ๋อค่ะคนใช่จากไปก็
ครับเพราะ ศูนย์สองเก้า
ก็เป็นส่วนอืม
ศูนย์สองเก้า
<laughs> ก็ก็แปลเอาเป็นโชคดีนะคะทุก
อืม
แล้ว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 แม่นี่แปลว่ายังไง
คน
เวลาแม่แปลความฝัน
ก็แปลความฝันนั่นเหรอ
ครับ
แม่ก็ไม่รู้จะว่ายังไงเนาะว่าว่าบ้านก็บ้านเลขที่สองเก้านะ
อ๋อบ้านเลขที่สอง
สองเก้า
เออ
เก้า
สองเก้าอีก
<laughs> บ้านเลขที่สองเก้าด้วย
เอา อ๋อ
บ้านเลขที่ยี่สิบเก้าแต่ของแม่เองบ้านเลขที่สามสิบห้าก็อยู่ใกล้กันอย่างนี้แหละเหมือนบ้านเดิมนะอยู่ที่ห้วยสักพันนะ
อ๋อ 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 ครับ ครับ
ทีนี้ แม่ก็ถึง <laughs> แม่ก็ถึงชอบสองเก้าแต่ไหนมาด้วยรถพระครูด้วยไง
อืม อืม
อืม
อื
<laughs> ก็รถเป็น
ม
เลขที่
คัน อืมก็ก็เลยชอบแต่สอง
รถเบนซ์ก็สอง
อ๋อ
เก้าหนึ่งเก้าอยู่
ชอบเป็นสองเก้า
ครับ
บ่อยๆก็
สองเก้านี่วงกลมเลยนั่นนะ งานนี้
เออเนาะ
อืม
อืม
สองเก้า
สองเก้าเป็นเลขที่แม่ชอบเนาะ
โอเค
อืม
เอาฝากอะไรไหมอวยพรให้ลูกหลานหน่อยครับแม่
ให้แม่ถือนิดหนึ่ง
ก็ไม่มีอะไรลูกในเมื่อว่า
เออสองเก้าสามตัวศูนย์สองเก้าก็ได้
อืมคุณยายก็มีอะไรนะ <laughs> พูดไม่เก่งก็สิ่งดีๆที่หวังหวังเหมือนถ้าเราจะเสี่ยงโชคก็เป็นโชคที่ดีสมหวังทุกๆท่านทุกๆคน
เสียเขาจากไปแล้วก็น่าจะเป็นศูนย์
แล้วก็อย่างที่ เห็นเห็นก็ในสภาพ ก็อยู่อย่างนี้แหละค่ะแต่ก็ความฝันอาจจะเป็นจริงได้สักวันเนาะ
ครับ
ขอให้เป็นจริงได้ทุกๆคนค่ะ
ค่ะ
ให้แม่ถือนิดนึงเอาแม่โชว์ให้
ครับสาธุ
เอฟซี
ครับ
สาธุ
อ่ะ
สาธุ
แม่ตัวแม่ตัวแม่ช
แม่ดู
<laughs>
อบตัวไหน
เอ้ยก็ก็ทั้งหมดนะคะก็สองเก้าแม่ก็ชอบศูนย์สองเก้าก็สาม
เอา เอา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 แบบนี้ให้ อ๋อ
ให้แม่หันเนี่ยอ่ะ
อ่ะจับให้หน่อยแม่อ่ะเอ
<laughs> ค่ะ
อนี่เขา
ดู
ในสิ่ง
บอก
เอานะครับ
ที่ที่แม่ชอบจริงด้วย
เลขไม่เยอะนะ สองเก้า
อืม
ค่ะ
นี่
สองเก้า
แม่ชีครับชอบสองเก้า
ศูนย์สองเก้าเลย
แม่แม่
ครับสอง
ใช่ไหม
ขาวนะครับ
ไป
ค่ะ
สองเก้าถ้าสามตัวศูนย์สองเก้าเนาะ
แม่ถือศีลแปดนะครับทุกคน
ค่ะ
ถ้าสองตัวก็สองเก้า
สองเก้า
อืม
โอ โอเค
เลขแม่
แม่สม
แม่สมสนิท
สนิท
โอ้
<laughs>
แม่สม
แม่แม่สมสนิท
ชื่ออ่านยาก
แม่
แม่สม
อ่าโอ้
แม่สมสนิท
สนิทนะครับ
แม่สม
ๆแม่สม
อันนี้
สนิท
สนิทบุญงอก
ฝันเวลาฝันฝันแม่นนะ
สองเก้า
เออแม่
บางที
ฝันแม่น
สมสนิท
แม่สมสนิทคนฝันแม่น
คนฝันแม่น
ครับขอบคุณมากครับผม
ปกติแม่จะเป็นคนฝันแม่นเนาะ
อืม
ค่ะก็ก็มีบ้างลูกก็ก็จริงด้วยเหมือนที่ว่าศูนย์ศูนย์แม่แม่ฝันใช่ไหมที่ว่า
อ๋อ ครับขอบคุณครับ
เป็นเป็นปลาตัวน้อยๆอยู่ในวงกลมสีแดงมีอยู่ห้องคุยให้เขาฟังเขาถูกนะห้องข้างๆอยู่ข้างๆกัน
อืม
โอ้ตน
แม่ขาวด้วยกันนี่แหละศูนย์ศูนย์น่ะ
โอ้ยุงเยอะครับยุงเยอะ
ศูนย์ศูนย์ยังถูกครับ
บอกว่า มันเป็นวงกลมแต่ปลาตัวน้อยไปเยอะแยะๆอย่างนี้นะคะแต่แต่ตัวเองไม่แปลแปลไม่เป็นว่าปลาไปนู่น
อืม
<laughs> อ่าเป็นปลา
อืม
บอกว่าปลาปลาก็เป็นแปดอย่างนี้เนาะค่ะแต่ก็
ครับ
ไอ้ที่
เป็นแปดอื่นไปเป็นแปดเก้าแปดห้าไปอย่างนี้แต่ว่ามีคนถูกอยู่ศูนย์ศูนย์น่ะ
โอ้มีคนซื้อศูนย์ศูนย์ของแม่ด้วย
ค่ะนี่ตรงนี้ค่ะอยู่ด้วยกันนี่แหละไม่ข่าวด้วยกันก็ถูกอยู่ก็เล่าสู่กันฟังว่ามันสีแดง
อืม
ก็เหมือนที่สองเก้าก็ว่าเขารู้จักแปลไงเขาว่าเก้าก็เป็นหกก็ได้เรา
อืม
อืม
เขาก็ยังว่านะตอนนั้นเอาหกยุงเยอะค่ะยุงเยอะจริงค่ะ
เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวผมจะมาดูแลยุงเอง
โอเคเนาะ
<laughs>
ก็ถือว่าแม่นอยู่นะครับเพราะว่าศูนย์ศูนย์เนี่ยคนถูกมักจะยากนะ
มันยากมาก
ค่ะใช่
ใช่
ตัวศูนย์ศูนย์ที่
มีอยู่ข้างห้องค่ะด้วยกันนี่แหละก็
ศูนย์ศูนย์เป็นตัวที่ใครไม่อยากจะซื้อ
ใช่ใช่ลูกแต่ทำไมแม่ถึงคุยกับเขาเขาได้เขาได้เป็น
ใช่
เออ
ยี่สิบบาทนะแม่หงนี่แม่ข้างๆนอนข้าง
โอ้
อืม
ครับ
นั่นแหละเขาจะแล้วว่าคนมีโชค
ๆค่ะใช่
คนมีโชคเนาะ
แล้วก็เมื่อก่อนมีแต่
คนมีโชค
ตียุง
แม่เคยถูกใช่ไหมเขาบอกว่าเดี๋ยวนี้แม่ไม่ค่อยบางครั้งก็ไม่ค่อยได้ซื้อแล้วแหละคนขายเขาไม่ค่อยมีเวลามาก็บอกลูกซื้อ
ครับทุกคนนะครับนี่เลขเลข เลข เลขแม่นะครับ
แต่ ลูกที่อยู่ปทุมก็ซื้อก็บางครั้งก็ได้ได้เหมือนกัน
สองตัวสามตัวนะครับชัดๆนะครับ
แม่เลยนะ
แม่แม่อะไรแม่
แม่สมสนิทครับแม่
แม่สมสนิท
แม่สม
สมสนิทตอนนี้ยัง
ค่ะแม่สม
สนิท
ไงก็
แม่สมสนิทนะครับ
สนิทชื่อยากยาก
ก็หลายๆช่องเนี่ยได้บริจาคแล้วตอนนี้
แม่สมสนิทนะครับ
ก็จะมีโชคเพราะว่าหลายคนนี่โดนยุงกัดบริจาคเลือด
ค่ะ ค่ะ
บริจาคเลือดนะฮะตอนนี้จะมีโชคอยู่นะ
ค่ะขอขอเป็นโชคดีแหละค่ะเนาะ
ครับครับ
ขอบคุณขอบคุณแม่สมสนิทมากครับ
ขอบคุณแม่สมสนิทครับ
ค่ะ ขอ
ครับ
ขอบคุณแม่
ลูกๆทุก
มีสุขภาพร่างกาย
สมสนิท
คน
แข็ง
ครับผม
ค่ะ
แรงครับแม่ครับ
ค่ะสาธุค่ะขอ
ครับผมครับผม
ครับขอบคุณ
ทุกๆคนสมหวังนะคะ
ครับ
มี
สาธุสาธ
ค่ะ
สาธุแม่ครับสาธุสาธุ
ุ
ค่
ครับผม
โอ้มา
ะ
ออกจาก
จะตั้ง
เอาแม่สมสนิทครับ
เออตั้งแม่จะอยู่บ้าง
คนฝันแม่นครับงวดที่แล้วให้ศูนย์ศูนย์ครับ
อ่า
วันนี้เรามาขอต่อครับ
ค่ะก็มาจากสุรินทร์ทุกคนใช่ไหมคะ
ครับนั่นแหละ
อืม แต่แต่มีคนหนึ่งเข้ามาจากศรีสะเกษนะแต่เด็กไม่ค่อยมาตอนนั้นมามามีงานก็มาอยู่
อืม แต่งวดนี้แม่สมสนิทก็ให้สองเก้า
ไม่รู้ชื่อไงอยู่อำเภออยู่ด้วยนะแต่ไม่รู้ชื่อเขาอยู่อำเภอห้วยทับทันนั่นแหละที่อยู่
ศูนย์สองเก้า ฝากเอฟ ซี กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับฝากกดติดตามช่องนรินทร์พารวย
อืม
จะจำไว้ครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะเดินทางปลอดภัยสมหวังนะคะในโชคดีมีสุข